ทุกคนครับสำหรับคนที่ชอบจัดสวนเนี่ยมันจะมีองค์ประกอบหนึ่งที่เราชอบเอามาไว้ในสวน ก็คือพวกงาน sculpture หรือพวกรูปปั้น ปูนปั้น กระถางอะไรต่างๆ มันเป็นวัตถุที่ไม่ได้เกิดตามธรรมชาติเหมือนพวกก้อนหินต้นไม้ครับ แต่มันจะเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น พวกนี้เราจะเอาวางไว้ประดับสวนตามตำแหน่งต่างๆ ส่วนในสวนญี่ปุ่นวัตถุหรือ object อันนั้นที่เขานิยมใช้กันก็คือตะเกียงหินครับ ในวันนี้ผมจะมาเล่าให้ทุกคนฟังว่าตะเกียงหินมันมีกี่แบบและมันใช้งานยังไงครับ ก่อนอื่นต้องอธิบายให้ฟังก่อนว่าตะเกียงหินนี้มันมีไว้ทำไมครับ ซึ่งหลายคนก็อาจจะคิดว่าไม่เห็นมันจะน่างงนะชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่ามันเป็นตะเกียงหิน มันก็ต้องเอาไว้จุดไฟให้แสงสว่างสิ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะเอาแค่ฟังก์ชันจุดไฟให้แสงสว่าง มันไม่จำเป็นต้องเป็นตะเกียงหินก็ได้นะครับ มันอาจจะเป็นคบเพลิง มันอาจจะเป็นโคมกระดาษ มันอาจจะเป็นอะไรที่มันใช้งานง่าย ๆ ก็ได้ แต่ทำไมเขาต้องทำมาเป็นตะเกียงหินแบบนี้ อันนี้มันมีที่มาครับ เพราะว่าในจุดเริ่มต้นของการใช้ตะเกียงหินเนี่ยเขาไว้ตามศาลเจ้าหรือตามวัด เพื่อที่จะเอาไว้จุดไฟจุดเทียนบูชาพระหรือบูชาเทพเจ้าครับ หลังจากนั้นมันถึงค่อยพัฒนามาเป็นตะเกียงที่ให้แสงสว่างตามแนวทางเดินเข้าไปยังตัววัด ก่อนที่จะพัฒนาเป็นตะเกียงที่ให้แสงสว่างตามจุดต่างๆ ที่อยู่ในสวนอีกทีหนึ่ง ส่วนในปัจจุบันมันไม่ได้ทำหน้าที่เป็นที่จุดตะเกียงให้แสงสว่างแล้วครับ แต่มันกลายมาเป็นวัตถุประดับสวนที่ใช้งานในวัตถุประสงค์อื่นแทน ตะเกียงหินมันมีเยอะแยะมากมายหลากหลายรูปแบบครับ แต่เวลาเราเอามาจัดสวนเราจะแบ่งประเภทตามเชฟหรือรูปลักษณ์ของมันครับ ซึ่งรูปลักษณ์ของตะเกียงหินเนี่ยมันจะแบ่งออกมาได้ 5 แบบนะครับ แบบแรกก็จะเป็นแบบทรงสี่เหลี่ยมเตี้ยที่มีเสาฝังดินครับ ซึ่งอันเนี้ยมันจะมีขนาดเล็กไปจนถึงระดับกลางๆ สูงระดับเข่าหรือระดับเอวครับ ส่วนแบบที่ 2 จะเป็นแบบทรงกลมเสาเดี่ยวมีฐานครับ ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นทรงสูงสูงระดับสายตาไปจนถึงท่วมหัวเลย เป็นตะเกียงหินทรงดั้งเดิมรูปแบบแรก ๆ ที่ใช้เป็นไฟสองทางครับ อันนี้นิยมใช้ในสวนขนาดใหญ่และทางเดินวัดครับ เพราะขนาดและความสูงของมันเนี่ยมันจะทำให้กระจายแสงได้กว้างครับ แบบที่ 3 จะเป็นแบบมีขาครับ จะ 3 ขาหรือ 4 ขาก็ได้ครับ ซึ่งจะมีทั้งแบบทรงกลมและแบบเหลี่ยม สูงระดับเข่าไปจนถึงหน้าอกครับ ซึ่งก็คือแบบนี้ครับ ตะเกียงหินตัวนี้จะเป็นแบบทรงกลม แล้วก็มี 3 ขาครับ จุดเด่นของมันก็คือมันจะมีหลังคาที่กว้าง ก็คือมีหน้าที่กันฝนครับ ส่วนวัตถุประสงค์หลักของเขาที่เขาทำออกมาเป็นหลังคากว้างแบบนี้ เพราะหิมะครับ หิมะมันจะกองอยู่บนหลังคาได้เยอะ ซึ่งมันจะเป็นภาพที่สวยงามมากเวลาใช้ประดับสวนครับ ถือว่าเป็นตะเกียงประดับสวนญี่ปุ่นที่ได้รับความนิยมสูงสุด เป็นตัวแทนของตะเกียงหินเวอร์ชันญี่ปุ่นที่ทุกคนคุ้นตาที่สุดครับ แบบที่ 4 จะเป็นแบบทรงหินดิบครับ ซึ่งอันนี้จะใช้ฟอร์มของหินธรรมชาติ มาเรียงต่อกันโดยที่ไม่ได้ตกแต่งหรือสกัดหินครับ ส่วนแบบสุดท้ายเขาเรียกว่าแบบกล่องครับมันจะเป็นตะเกียงที่ดูเรียบๆออกแบบมาเพื่อไม่ต้องการให้มันเด่นสะดุดตาและต้องการให้ได้แสงสว่างอยู่ในระดับเท้าครับดังนั้นเนี่ยมันจะวางไว้ตรงจุดถอดรองเท้าใส่รองเท้าหรือวางในตำแหน่งของสวนที่ไม่ต้องการความโดดเด่นครับ ส่วนประกอบของตะเกียงจริงๆมันแยกออกมาเป็นชิ้นนะครับมีตั้งแต่3ชิ้น4ชิ้น5ชิ้นและ6ชิ้นครับซึ่งตัว6ชิ้นเนี่ยถือว่าเป็นตัวมาตรฐานดั้งเดิมครับซึ่งมันจะประกอบไปด้วยฝาจุกปิดบนหลังคาอันนี้เพื่อประดับและตกแต่งครับแล้วก็ตัวหลังคาแล้วก็ตัวตะเกียงซึ่งเขาก็จะเจาะรูสำหรับให้แสงมันส่องออกมาส่วนถัดมาจะเป็นฐานรองแล้วก็จะเป็นขาหรือเสาครับส่วนที่6ถ้าเป็นตะเกียงมาตรฐานดั้งเดิมมันจะมีแท่นหินสำหรับวางที่พื้นอีกอันหนึ่งครับส่วนการเลือกตะเกียงมาใช้งานในสวนเนี่ยเราต้องดูรูปแบบที่เราชอบก่อนนะครับเราจะเลือกแบบที่ฝังดินเลือกแบบเป็นเสาแนวตั้งหรือเลือกแบบมีขาอันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบและลักษณะของสวนที่เราอยากให้ตะเกียงมัน blend in เข้าไปครับส่วนถัดมาเราถึงมาพิจารณาดูเรื่องขนาดและความสูงของตะเกียงครับตั้งแต่ดั้งเดิมมาเนี่ยเป็นที่เข้าใจครับว่าตะเกียงที่มีความสูงมากๆและมีความใหญ่มากๆมันจะช่วยกระจายแสงไปในแนวกว้างในขณะที่ตะเกียงที่เล็กและเตี้ยก็จะจำกัดการส่องแสงเฉพาะจุดครับส่วนหลังคาของตะเกียงนอกจากเรื่องความสวยงามแล้วมันจะช่วยกดให้แสงลงด้านล่างดังนั้นความสูงของตะเกียงมันมีผลมากๆกับความสวยของแสงที่ส่องออกมาจากตะเกียงนั้นๆครับในปัจจุบันตะเกียงขนาดใหญ่เขาไม่ได้นิยมเอาไปจัดสวนขนาดใหญ่เหมือนสมัยก่อนครับปัจจุบันตะเกียงขนาดใหญ่เนี่ยเขานิยมเอาไปจัดสวนขนาดเล็กกันด้วยเพราะว่าใช้ตะเกียงแค่ตัวเดียวเวลาจุดไฟแสงมันจะกระจายคุมไปได้ทั่วสวนครับรวมถึงตัวตะเกียงเองเดี๋ยวนี้มันมีความสวยงามในตัวเองสวนขนาดเล็กที่มีตะเกียงขนาดใหญ่อันสวยๆมันก็เลยเป็นจุดที่ทำให้สวนนั้นมันมีความน่าสนใจเพิ่มขึ้นมาครับ ส่วนฟังก์ชันการใช้งานนี้เขาใช้งานจริงนะครับอย่างตะเกียงที่มีความสูงแตกต่างกันก็จะใช้ส่อง object ที่แตกต่างกันด้วยเช่นตะเกียงแบบกล่องหรือตะเกียงที่วางเตี้ยๆเขาก็จะเอาไว้ตรงจุดที่เราหยิบรองเท้าใส่รองเท้าแบบนั้นส่วนตะเกียงที่มีความสูงระดับต้นขาแบบนี้ก็จะเอาไว้ส่องลำธารส่องน้ำหรือส่องอ่างหินเตี้ยๆที่มักจะวางคู่กันครับส่วนในปัจจุบันเขาใช้ตะเกียงเพื่อเป็นจุดดึงแนวสายตาครับตะเกียงที่วางประดับสวนญี่ปุ่นมักจะวางในจุดที่ผู้ออกแบบสวนต้องการให้คนมองไปตรงนั้นครับอย่างตะเกียงนี้เป็นจุดนำสายตาจากในบ้านครับเวลาผมนั่งอยู่ที่โซฟาหรือนั่งทานข้าวอยู่ในบ้านแล้วมองออกมาจะเห็นแนวลำธารแล้วก็จุดดึงสายตาที่เป็นตะเกียงตรงนี้อยู่ตรงโค้งน้ำพอดีในขณะที่ถ้าเดินมาจากทางหน้าบ้านเดินข้ามสะพานมาก็จะเห็นตะเกียงตัวนี้อยู่ตรงโค้งน้ำพอดีมันทำหน้าที่ดึงสายตาครับแต่การใช้งานตะเกียงลักษณะแบบนี้ต้องระวังนะครับเพราะว่าตะเกียงที่หลังคากว้างแบบนี้เขาออกแบบมาให้มันวางอยู่บนแท่นหินสูงๆเพื่อให้ตัวตะเกียงมันอยู่ในระดับสายตาครับไม่งั้นเวลาเราเดินผ่านไปผ่านมาเราจะมองในมุมก้มแล้วก็จะเห็นแต่ตัวหลังคามันอย่างเดียวครับซึ่งอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับเราว่าเราอยากจะมองตะเกียงตัวนี้จากมุมไหนครับในเมืองไทยมันไม่มีหิมะดังนั้นตัวหลังคาที่กว้างมันไม่ได้ทำหน้าที่ในการเก็บกักหิมะครับหลังคาเนี่ยมันเหมาะที่จะปล่อยให้ตัวมอสมันขึ้นซึ่งมันก็จะทำให้ภาพของตะเกียงนี้มันสวยไปอีกแบบหนึ่งครับ สุดท้ายสำหรับคนที่อยากจะซื้อตะเกียงหินตัวนี้ไปประดับสวนครับ ผมมีข้อแนะนำแบบนี้ครับ ถ้าเป็นไปได้อยากจะให้เราซื้อแบบที่มันเป็นหินจริง ๆ ที่มันเป็นงาน handmade จริงๆครับ เพราะตัวตะเกียงพวกนี้เวลามันเป็นหินและเป็นงาน handmade ยิ่งเวลาผ่านไปตะเกียงมันจะยิ่งดูเก่า ดูโบราณ ดูมีค่าครับ ต่อไปถ้าเราเบื่อแล้วเราไม่อยากจะใช้แล้ว มันมีราคาขายต่อได้ครับ ส่วนตะเกียงที่ทำจากวัสดุอื่นๆ เช่นพวกคอนกรีตเรซินถ้าเราไม่ได้ซีเรียสอะไรก็หามาใช้ก็ได้ครับ เพราะว่าราคาค่างวดมันถูกกว่ากันเยอะเลยครับ